เอ่อ
เอาสิ
อะโวคาโดนะคะ พันธุ์แฮสค่ะ พันธุ์แฮสอยู่ในระหว่างการทดลองนะคะ
สิ
เอ่อเพิ่งปลูกได้ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ เอ่อ เราก็เอาที่มุงออกแล้วนะคะ เพราะว่า เพราะว่าต้นมันยาวเลยไปตรงที่เรามุงกัน ก็เลยได้เอาออกนะคะ การเจริญเติบโตของแฮสนะคะ ก็มาสังเกตดูก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะออก ผลหรือเปล่า เราต้องมารอดูกันอีกประมาณสองปีค่ะ คิดว่า อันนี้เจ็ดเดือนก็ยังสูงขนาดนี้นะคะ เจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ
โอ้ยอีมิ protecting กะซี่
อะไรอเล็กซ์
อีมิ protecting กะซี่
Take taking กัส
ไม่ใช่ protecting
protect
ทิ้ง
protecting โอเค
กำลังช่วยอาซี่ไม่ให้โดนกัด
โอเค พากันมาเดินดูอ่า ดูต้นอะโวคาโดที่สวน แต่แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในพื้นที่ของเราอำเภอพลพิสัยนะคะ ไม่ติดภูเขาเลยค่ะ ร้อนมาก นะคะ แต่ก็ไม่แน่ อาจจะติดลูกก็ได้นะคะ เราก็ทดลองไปเรื่อยๆนะคะ แต่การเจริญเติบโต สวยงามมากเลยค่ะ แต่กิ่ง เราก็เพิ่งทาสีไปนะคะ อะไรอเล็กซ์
แล้วทาสีกาวไป
เพิ่งทาสีกาวเหรอ สีขาว
จริงๆมันกาว
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่กาว ไม่ใช่กลู The colors
โอ้โห นอนมันเจาะรู
นอนมันเจาะรูเหรอ ไม่ใช่
อะไรมดเหรอ
you mistake
อะไรอ่ะ แล้วทำไมมันเจาะได้
โอเคค่ะ